สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดเรื่อง พระวัดเกศนะฮะ เพราะว่า พระวัดเกศนี่ก็เป็นพระสมเด็จยุคต้น ยุคแรกๆของท่านสมเด็จพระจันโตนะครับ เป็นพระที่สร้างเพื่อบรรจุกรุที่วัดเกศไชโยนะครับ เจตนาเดิมไม่ได้สร้าง เพื่อการ ให้คนนำมาใช้นะฮะ บรรจุกรุไว้ที่หลวงพ่อโต เมื่อประมาณปี สองสี่ศูนย์เก้า นะครับ แล้วก็ บังเอิญหลวงพ่อโตแตกเมื่อปี สองสี่สามศูนย์ นะครับ แล้วก็มีการนำพระออกมา จากกรุ และบรรจุเข้าไปใหม่โดยการสร้างใหม่นะครับ ซึ่ง ชุดนี้ก็อาจจะ ไม่ได้บรรจุกลับไปนะครับ เพราะที่บรรจุกลับไปก็น่าจะเป็นยังอยู่ในกรุปัจจุบันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นลักษณะของพระวัดเกศเนี่ยแต่เดิมเนี่ยเป็นพระสมเด็จ ชุดแรกๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้น เนื้อส่วนใหญ่เขาจะเป็นเนื้อที่ทำจาก หอยหอยมุกนะครับ เป็นหอยที่มีคุณค่าสูง มีมูลค่าสูง แล้วก็มีการเคารพนับถือสูงนะฮะ เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เนื้อของวัดเกศจะออกไปเป็นเนื้อมุกครับ นะฮะ แล้วก็น้ำมันที่ผสมนี่ก็จะเป็นน้ำว่านนะครับ ยุคหลังๆตอนท้ายๆของวัดเกศก็อาจจะมีตังอิ้วผสมบ้างนะฮะ แต่ยุคแรกๆจะเป็นน้ำว่านอย่างองค์นี้เป็นน้ำว่านเลยครับ แล้วก็องค์นี้เป็นองค์ครูนะฮะที่ผมได้มาเป็นองค์แรกๆนะฮะ ปัจจุบันนี้ลูกก็อยู่ที่ลูกศิษย์นะฮะ ขอขอยืมไปใช้นะครับ ก็ลักษณะอย่างนี้ก็ดูง่ายครับ เป็นลักษณะของเนื้อมุกนะฮะ และน้ำว่านออกอมเหลืองๆนิดๆนะครับ มีการงอกของปูนนะครับ แล้วก็น้ำว่านขึ้นมาเป็นเส้นๆนะครับเนี่ยฮะ น้ำว่านมีทั้งสีเหลือง ส่วนใหญ่จะเป็นสีเหลืองๆเขียวๆนะครับ เหลืองๆเขียวๆมีการงอกมากมายนะฮะ งอกปลาปลาย แล้วก็มีความเหี่ยว มีการงอกบนบนสันนะฮะ น้ำว่านจะเห็นปรากฏหลายสีใช่ไหมครับ มีตั้งแต่สี สีเขียวๆแถวๆนี้ครับ และแถวๆนี้จะออกแดงๆ เห็นไหมฮะ ออกแดงๆ มีหลายอย่างฮะ น้ำว่านเป็น พืชสมุนไพรซึ่งไม่ทราบว่า ส่วนผสมมีอะไรบ้างนะครับ แต่ก็มีหลายๆอย่างปะปนกันนะฮะ จะเห็นการงอก ตามหลักการของ สามบวกสอง อย่างชัดเจนนะครับ มีความเหี่ยวนะครับ มีการ กร่อนไปของซุ้มนะครับ กร่อนไปแล้วก็มีการงอกใหม่นะครับ กร่อนไปแล้วงอกใหม่ของซุ้มเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ลักษณะเหล่านี้ครับ เป็นจุดที่สังเกตได้นะครับ และที่ในวงการก็ชอบให้สังเกตกันก็คือสังเกตลักษณะหน้าอกนะครับ หน้าอกนี่จะเหมือนรากฟันนะครับ เพราะว่าอย่างนั้นนะฮะ เหมือนรากฟันจะดูคงจะดีมีความอ่อนพลิ้วก็คือ พุทธศิลป์ศิลปะของอู่ทองนั่นแหละครับ เอามาปรับใช้อยู่ในพระวัดเกศนะครับ นะหูก็จะ มีหลายแบบนะฮะ แล้วแต่บล็อกครับ บล็อกไม่แน่นอน แต่ว่าเอาเอาเนื้อเป็นหลักก่อนนะครับ เนื้อเนื้อเนื้อจะเป็นอย่างนี้ครับ มีการกร่อนและงอกในที่เดียวกันอย่างที่หลักเจ็ดนะครับ จะเห็นปรากฏมากมายครับ นะ ลักษณะอย่างนี้ครับ แล้วด้านหลังนะครับเนื่องจากวัดเกตเนี่ยจะเป็นพระที่เขา ใช้เป็นข้างไม่ได้ตัดนะส่วนใหญ่จะเป็นข้างไม่ได้ตัดเพราะนั้นก็จะเป็นมีข้างแล้วก็มีการกดจากด้านหลังนะครับ มีการกดกดพิมพ์จากด้านหลังนะครับ เพราะนั้นก็จะมีรอยรอยกดนะฮะเป็นรอยนิ้วรอยอะไรอยู่ปรากฏอยู่ด้านหลังนะฮะ นี่ก็จะเห็นได้ชัดว่านี่คือลักษณะสีของน้ำว่านจริงๆนะฮะสีของน้ำว่าน มีสีส้มสีเหลืองสี สีเขียวออกอมเขียวนะฮะถ้าเป็นตังอิ้วจะออก สีโทนเข้มๆสีเดียวนะฮะแต่น้ำว่านจะมีหลายสีนะครับ นะลักษณะจะออกเป็นประมาณนี้นะครับ ด้านข้างเห็นว่าไม่ได้ตัดนะฮะลองดูนะฮะเป็นด้านข้างไม่ได้ตัดเลยนะครับเพราะฉะนั้น จะเป็นลักษณะของ ให้ผมพลิกให้ดูนิดหนึ่งนะฮะเพื่อเพื่อจะได้เห็นภาพชัดๆว่า ข้างของเขาเนี่ยจะเป็นข้างมนๆนะฮะข้างมนๆเรียบร้อยนะฮะ มีคราบความเก่าน่าจะเป็นอาจจะกุนอาจจะเป็นพวกคราบกรุหรือคราบ สภาพแวดล้อมที่ถูกวางถูกใช้มานะครับนะฮะแล้วมีการงอกทับซ้อนกันหลายยุคหลายสมัยนะครับ เห็นไหมฮะมีการงอกทับซ้อนมีคราบเก่าคราบใหม่เกิดขึ้นมากมายเนี่ยฮะ ลักษณะความเก่าทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้ก็คือลักษณะที่ปรากฏอยู่นะครับ นะ เพราะฉะนั้นความเก่าก็ดูอย่างนี้แหละครับนะฮะ นะ ถ้าใครชอบดูเรื่องการงอกอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะก็จะเห็นชัดเจนนะฮะ การงอกมีหลากหลายมากนะครับ นะ มีการงอกขึ้นมาบนสันนี่คือปูนดิบนะฮะลักษณะของปูนที่เกิดจาก พวกมุกนะฮะพวกมุก เนื้อมุกต่างๆที่ขึ้นมานะครับลักษณะอย่างนี้นะครับ นะ จุดนี้ก็เป็นจุด จุดวงตรงนี้นะฮะพวกวงการเขาชอบเล่นกันนะฮะเขาเรียกว่าติ่งแหลมๆติ่งแหลมๆตรงนี้ฮะเขาบอกว่าเป็นจุดเอกลักษณ์ของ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 บล็อกนี้เลยนะครับ นี่เขาก็ดูกันตรงนี้แหลมๆเนี่ยฮะแต่ก่อนผมก็ดูไม่ค่อยเป็นนะ บังเอิญได้องค์นี้เป็นองค์แรกมาแล้วก็ดูง่ายเลยก็เลยจำจำมาตลอดนะฮะ แต่ก็บล็อกอื่นก็ไม่จำเป็นต้องมีนะฮะก็มีอยู่ในบล็อกเดียวเนี่ยฮะ อ่าแล้วก็มุมชายธงอะไรต่างๆเนี่ยครับมุมเนี่ยฮะความเหี่ยวความเก่าความงอกเนี่ยฮะลักษณะความเก่าเนี่ยลักษณะความเหี่ยวที่ปรากฏอยู่อย่างนี้ครับ ถ้าใช้กล้องไฟวงแหวนส่องเนี่ยจะเห็นได้ชัดมากครับสบายจริงๆฮะ นะเนี่ยฮะเห็นการงอกตามรอยปริรอยแยกเนี่ยฮะอันนี้ก็ดูง่ายใช่ไหมรอยปริรอยแยกของ อของเนื้อผิวเดิมนะครับเขาก็จะมีการงอกของปูนขึ้นมาเป็นเส้นๆนะฮะตามรอยปริรอยแยกนะฮะ บางคนเรียกว่ารากไม้นะครับซึ่งก็แล้วแต่จะเรียกครับแต่ว่าความจริงๆก็คือว่าผิวเขาปริแยกมาแล้วก็มีการงอกของของของเส้น ของปูนมาเป็นเส้นๆนะฮะเห็นว่ามีเส้นใหญ่มีเส้นเล็กมีอะไรเยอะแยะนะฮะผมลองขยายให้ดูนะครับจะเห็น จะเห็นว่ามีลักษณะการงอกหลากหลายมากใช่ไหมฮะเต็มไปหมดเลยฮะเห็นไหมฮะงอกหลากหลายรูปแบบเนี่ยฮะ อันนี้เป็นการงอก เอ่อ เกิดจากงอกตามปริแยกก็คือการรักษาแผลธรรมดาเนี่ยเหมือนแถวๆนี้ครับ ระยะยาวแล้วก็น่าจะมีการงอกปิดบังแผลของตัวเองเรื่อยๆฮะเพราะฉะนั้นพระที่รักษาสภาพดีๆนะฮะในที่สุดจะเป็นพระสวยฮะแต่ถ้าใช้ไม่ดีก็อาจจะกร่อนไปอะไรประมาณนี้ครับอันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดาแล้วก็ รอยปริแยกอย่างเหล่านี้นะครับมันจะข้ามเส้นซุ้มนะฮะเนี่ยฮะนี่ฮะรอยปริแยกตรงนี้เห็นไหมตามนี้ฮะจะข้ามเส้นซุ้มไปนี่เลยนะครับเห็นไหม ก็มีเนี่ยเป็นลักษณะแต่ว่าแสดงว่าของเขาอยู่ในในเนื้อนะฮะ ไม่ไม่ไม่ได้อยู่ที่ผิวนอกนะครับ เพราะฉะนั้นการปริแยกคือปริแยกในเนื้อแต่ว่าอย่างองค์นี้ครับ นี่ก็วัดเกตอันนี้องค์นี้ชัดเจนนะฮะเอ่อเป็นสีของน้ำว่านแน่นอนสีอะไรครับสีอมเหลืองใช่ไหมฮะสีเนื้อเขาเรียกว่าเนื้อกล้วยหรือเรียกอะไรก็แล้วแต่ไม่สำคัญนะสำคัญคือว่าองค์เนี้ย เป็นสีอมเหลืองมาทนน้ำว่านนะฮะแล้วก็มีสีอีกสีหนึ่งที่อยู่ ด้วยกันที่วงการชอบเรียกว่าสนิมกระป๋องฮะจริงๆไม่ใช่สนิมกระป๋องแดงสิ้นนะฮะ เป็นพวกกลุ่มของน้ำว่านสีแดงๆครับที่ปนมากับน้ำว่านสีเหลืองอะไรเงี้ยองค์นี้เนี่ยน่าจะผ่านการดูแลดีนะครับก็คือ ลงรักลงชาติมานะครับลักษณะอย่างเนี้ยก็เป็นลักษณะที่ทำให้ เนื้อพระสมใช้ได้ทนนะฮะแต่ว่าระดับการใช้ก็สมบุกสมบันพอสมควรนะฮะ เห็นไหมฮะนี่คือลักษณะด้านหลังก็มีความเหี่ยวเห็นไหมฮะ ให้สังเกตไปเลยฮะพระที่มีความเก่าทั้งหลายเนี่ยจะมีการงอกทับซ้อน เกิดความเหี่ยว ความเหี่ยวนี่คืออะไรครับคือการงอกใหม่งอกใหม่จากอะไรงอกใหม่จากช่องว่างที่มีอยู่ก็งอกตามช่องว่างต่างๆรอยปริรอยแยกอะไรต่างๆก็จะมีความ การงอกเข้ามาปิดแผลปิดอะไรนะฮะก็เหมือนคนเป็นแผลมากๆมันก็ต้องมีผังผืดดึงตรงนั้นดึงตรงนี้ครับนะฮะนี่ฮะลักษณะคือความหมายของคำว่าความเหี่ยวที่แท้จริงก็เป็นอย่างนี้ครับ นะ เพราะนั้นให้ดูความเหี่ยวเป็นหลักเนี่ยใช้ได้เลยนะครับเห็นไหมฮะนี่อีกองค์นะฮะเห็นความเหี่ยวไหมฮะเห็นความเหี่ยวด้านหลังนะฮะ ครับนี่คือลักษณะการดูง่ายๆนะครับ นะฮะดูหรือว่าพิมพ์หกชั้นหกชั้นเนี่ยครับหกชั้นองค์นี้เนี่ยเนื้อค่อนข้างจะอ่อนไปนิดอ่อนนิดนึงนะครับมีปูนสุกเยอะใช่ไหมแต่ว่าลักษณะปูนดิบก็จะเห็นชัดเจนนะฮะมีน้ำมัน อาจจะอยู่ในกลุ่มน้ำมันเหมือนเดิมนะครับสีออกมาทางนี้ยังไม่เป็นตังอิ้วครับ อ่า เดี๋ยวจะให้ดูด้านหลังนะครับด้านหลังจะเห็นรอยนิ้วมือเห็นไหมครับอย่างที่ผมบอกฮะรอยนิ้วมือรอยกดนะฮะนี่เป็นพระ เอ่อเรียกว่าพระเอ่อ มีบล็อกกดจากด้านหลังนะครับ ไม่มีการตัดนะฮะพระวัดเกตนี่มีสองแบบนะฮะแบบที่มีรอยตัดก็มีนะครับแต่ไม่ค่อยเจอส่วนใหญ่จะเจอประเภท เป็นบล็อกข้างแล้วก็กดหลังนะครับลายมือกดหลังนี่จะชัดเจนนะฮะเนี่ยถ้าดูด้านข้างก็จะไม่มีรอยตัดเห็นไหมฮะ นะขยายให้ดูนิดหนึ่งนะครับนะฮะไม่มีรอยตัดนะฮะเห็นไหมฮะ เป็นรอยนี้ให้เห็นการงอกเห็นไหมฮะพอขยายปั๊บเนี่ยท่านจะเห็นอะไรครับ เห็นการงอกของพวกนะฮะ ของพวกปูนดิบใช่ไหมฮะเห็นพวกน้ำมันใช่ไหมน้ำมันสีเหลืองๆเห็นไหมแทรกๆกันอยู่นะฮะ แล้วก็ปูนสุกอยู่ในร่องเห็นไหมฮะถ้าใครไปจำจำหลักการดูเปลือกหอยแล้วก็จะไม่หลงเลยครับเนี่ยพระวัดเกศเนี่ยเนี่ยลักษณะประมาณนี้ครับเนี่ยปูนดิบก็ใสๆเนี่ยฮะใสๆอยู่บนยอดแล้วก็น้ำมันก็ล้อมปูนดิบอีกทีนะฮะมีหลายสีใช่ไหมฮะมีสีเขียวสีเหลืองสีส้มสีอะไรเนี่ยนี่คือลักษณะน้ำว่านแน่นอนนะฮะถ้าเป็นตังอิ๋วก็จะเป็นสีเดียวสีน้ำตาลไม่ไหม้นะฮะลักษณะน้ำมันที่เขาใช้ทาไม้ครับแต่นี่ไม่ใช่อันนี้น้ำว่านเป็นพวกสมุนไพร มันมาจากพืชอะไรบ้างก็ไม่ทราบนะฮะแต่มีสีเขียวสีเหลืองสีส้มสีแดงอะไรอย่างเงี้ยหลายสีฮะ แล้วก็มีลักษณะเหี่ยวอย่างเงี้ยนะฮะภาพเนี้ยนะฮะ เซฟหน้าจอไว้ดูไว้ได้เลยครับลักษณะความเหี่ยวของด้านข้างของวัดเกศนะครับเป็นจะเป็นอย่างนี้ครับ นะเซฟหน้าจอไว้ดูได้เลยครับ จะไม่ได้ไม่หลงต่อไปนะฮะ เนี่ยฮะไม่มีรอยตัดนะครับมีแต่รอยกดบล็อกนะครับ อย่างนี้ก็เหมือนกันนะองค์เดียวกันนะครับ นะฮะ จะให้ดูความเหี่ยวที่ผมใช้คำว่าหลักเจ็ดก็คือ การงอก อยู่บนอยู่บนจุดกร่อนนะครับเห็นไหมฮะ งอกขึ้นเป็นริ้วละเอียดเลยครับงอกงอกด้วยอะไรครับงอกด้วยการงอกตามรอยปริรอยแยกธรรมดาเนี่ยครับ เนี่ยฮะเห็นเห็นเป็นริ้วไหมครับเนี่ยริ้ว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 อย่างนี้ครับเนี่ยฮะแล้วข้างล่างก็นวลนะครับ แต่ไม่ใช่หมายความว่างอกเป็นริ้วแล้วไม่มีนวลมีครับแต่ว่ามันแทรกกันอยู่เล็กๆน้อยๆตรงนี้มีริ้วไหมมีแต่ว่าความนวลเขาเด่นกว่านะครับเพราะฉะนั้นที่ผมบอกว่าหลักสามบวกสองนี่ปรากฏทุกจุดก็คืออย่างนี้ครับคือจุดข้างล่างเนี้ยนะครับจุดในร่องเนี้ยในที่ต่ำเนี่ย มีความฉ่ำไหมมีลองสังเกตดูนะครับอ่ะมีไหมมีแต่ไม่เด่นนะครับแต่ข้างบนเนี่ยมีความนวลไหม มีแต่ไม่เด่นนะฮะนี่คือความหลากหลายของ ที่เรียกว่า ความเหี่ยวความฉ่ำความนวลปรากฏอยู่ทุกที่นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราดูพระเนี่ยพระเนื้อผงเนี่ยนะครับเนี่ยหลักการพวกนี้ จับหลักองค์หนึ่งได้แล้วก็เอาไปปรับใช้กับองค์อื่นก็เข้าใจเหมือนกันนะฮะหลักการของการไปได้เรื่อยๆครับเนี่ยฮะ ลักษณะของพระวัดเกศนะครับเนื้อจะออกเป็นเนื้อมุกนะครับ เป็นน้ำมันก็จะเป็นน้ำว่านนะครับหลักการก็จะออกไปทางสามบวกสองเหมือนเดิมนะครับเนี่ยฮะ คิดว่า พอจำได้นะครับเดี๋ยวรายละเอียดต่างๆหรือว่าเรื่องพิมพ์เรื่องบล็อกต่างๆเดี๋ยวค่อยว่ากันคราวหลังนะครับ เอาแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ